ใต้แป้น STORY
ณเวลานี้นะครับทีมที่ดีที่สุดใน NBA นะครับนั่นคือ Golden State Warriors พวกเขาชนะ 10 นัด และแพ้เพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง พวกเขามีค่าเฉลี่ยเกมรุกเป็นอันดับที่ 2 ของลีกนะครับ และก็เกมรับเนี่ยเหนียวแน่นมากๆ ยืนในอันดับที่ 1 ของลีก ภาพรวมทั้งรุกทั้งรับ พวกเขาเป็นทีมอันดับ 1 ของลีก พวกเขามีการแอสซิสต์มากสุด มีการยิง 3 คะแนนมากสุด แล้วก็ความเล่นของเขาเนี่ยมันกลมกลืนไหลลื่นมากๆ แฟน Golden State Warriors จำนวนมากนะครับ ต่างนึกถึงว่าชุดนี้เคมีในทีมเนี่ยมันคล้ายกับ Golden State Warriors ในฤดูกาล 2014-2015 และหลายคนเนี่ยพานคิดว่าชุดนี้มันน่าจะมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับ แล้วก็เมื่อเรามามองลึกลงไปเนี่ยทีมมีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย ผู้เล่นที่เล่นดีๆเนี่ยแทบจะชุดเดิมกับปีที่แล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูเหตุผลอันใดกันที่ทำให้ Golden State Warriors พังอาจขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้นะครับ ประเด็นแรกที่สำคัญมากๆนะครับ ตอนนี้ Golden State Warriors มีขุมกำลังสำรองที่แข็งแกร่งมากๆ ตัวสำรองของพวกเขานะครับทำแต้มเป็นอันดับ 5 ของลีก มี field goal เป็นอันดับ 2 ของลีก ยิง 3 แต้มสูงเป็นอันดับ 3 ของลีก และก็เปอร์เซ็นต์การลงของ 3 คะแนนเนี่ยเป็นอันดับที่ 4 ของลีก และเป็นอันดับ 1 ด้านการ rebound การ assist และก็เป็นอันดับ 2 ด้านการ steal ถ้าค่าบวกลบนะ ตอนนี้นะครับตัวสำรองของ Golden State Warriors เป็นจุดแข็งของทีมมากๆ แกรี่เพตัน2เนี่ยก็เป็นคนที่ป้องกันได้ดีมากๆ ลงมาเล่นเกมรับได้ดีมี dynamic ต่อทีม ดาเมียนลี ตัวนี้เป็นตัวที่ทุกคนมองข้ามมากที่สุด และก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง เป็นคนที่ลงมาและยิง 3 แต้มได้ช่วยทีมได้ นี่ยังไม่รวมตัวเก่าอย่างอีกกี้ อย่างเบลิซ่า แล้วก็ออเตอร์พอเตอร์จูเนียร์พวกนี้เป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดี และทำให้ Golden State Warriors ในชุด 2 เนี่ยมันมีความลงตัวมากๆ นี่คือ 1 ข้อดีของ Golden State Warriors ชุดนี้นะครับ อีกหนึ่งปัจจัยก็คือการเล่นเกมรับ ตอนนี้นะครับชุดนี้เล่นเกมรับชั้น elite เลยก็ว่าได้นำทัพโดยเดมอนกรีน เดมอนกรีนตอนนี้เหมือนหัวหน้าเหมือนผู้บังคับบัญชาด้านเกมรับ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เดมอนกรีนเล่นเกมรับได้ดีมากๆ เขาเป็นคน control เพื่อนคอยคุมจังหวะเกมรับของทีม และปีนี้พวกเขาได้หน่วยสนับสนุนที่เล่นเกมรับได้ดีมากๆมาหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอีกกี้ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนที่จับคนได้ดีมากๆ แกรี่เพตัน2 คนนี้มาเหนือความคาดหมาย เล่นเกมรับเหนียวแน่น steal ไป dunk อะไรอย่างเงี้ยมีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งออเตอร์พอเตอร์ตัวนี้รูปร่างดี แขนยาว ช่วยวงในได้แล้วก็เล่นเกมรับได้ดี หรือแม้กระทั่งผู้นำของทีมอย่างสเตฟเคอร์รี่ปีนี้สเตฟเคอร์รี่ช่วยป้องกันได้ดีมากๆ เขาอยู่ในถูกที่ถูกทางเสมอ นี่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากๆ เคอร์รี่ไม่ใช่คนที่ป้องกันดี แต่ปีนี้เขาพยายามจะเล่นเกมรับ และก็นับได้ว่าปีนี้เป็นปีที่เคอร์รี่เล่นเกมรับที่ดีที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ ปัจจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแอนเดอร์สันที่ลงมาก็สามารถจับใครก็ได้แอนดรูวิกกินก็ทำได้ตามมาตรฐาน เควอลูนี่หลายๆเกมก็ช่วยเล่นเกมรับเกม rebound ได้ดี นี่ขนาด Golden State Warriors ยังไม่มีเคทอมสันกับเจมส์ไวท์แมนนะครับ ถ้าได้ 2 คนนั้นมาเสริมเกมรับจะดีขนาดไหนนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับ นั่นคือเกมรุกนะครับ เกมรับที่ว่าสุดยอดแล้ว เกมรุกก็ดีไม่แพ้กัน พวกเขามีความเล่นกันอย่างไหลลื่นและเนียนตา พวกเขามองตาก็รู้ใจ ใครเป็นแฟน Golden State Warriors จะรู้เลยว่าชุดนี้เล่นกันได้ดีมากๆ มีการจ่ายทำทางกันเยอะมากๆ พวกเขานะครับทำแอสซิสต์สูงถึง 29.6 ครั้งต่อเกมเลยทีเดียว ถือว่าเป็นจุดที่เยอะมากๆ รวมถึงสเตฟเคอร์รี่ปีนี้ก็มีฟอร์มที่ดี สเตฟเคอร์รี่ทำคะแนนอยู่ประมาณ 27.4 คะแนนโดยเฉลี่ย และฟอร์มการเล่นของเคอร์รี่เนี่ยเป็นระดับตัวเต็ง MVP 1 คนเลยก็ว่าได้ หรือว่าจะเป็นดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมาอย่างจอร์แดนพูลจอร์แดนพูลทำคะแนนอยู่ประมาณ 17 คะแนน field goal ประมาณ 32% นะครับในการยิง 3 คะแนน การก้าวขึ้นมาของจอร์แดนพูลเนี่ยที่เป็นมือ 3 ของทีมเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากๆ แล้วก็วิกกินแม้จะเงียบๆ แต่ก็ทำประมาณ 17 คะแนน field goal 35%ต้องบอกอย่างนี้ว่าการนำทีมของจอร์แดนพูลกับเคอร์รี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นชุดแรกเคอร์รี่ก็ run เกมทำเกมไป พอเปลี่ยนเป็นชุด 2 ยามต้องพึ่งจอร์แดนพูลจอร์แดนพูลปีนี้ก็ทำได้ดีมากขึ้น และก็มาตรฐานสูงขึ้น เกมรุกของโกลเด้นเป็นอะไรที่น่ากลัวเช่นกันนะครับเอาละครับนี่คือ 3 ประเด็นสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวสำรองเกมรับเกมรุกนะครับ แล้วก็คราวนี้มาดูbig surprise ที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับหนึ่งคนนะครับที่ผมอยากให้จับตามองนะครับ นั่นคือแกรี่เพตัน2นะครับแกรี่เพตัน2เนี่ยเล่นในลีกมาประมาณ 4 ปีแล้วแต่ไม่ดังเลยตะเวนไปทั่วนะครับ ตอนนี้เขามาลงหลักปักฐานที่ Golden State Warriors ได้ เขาเริ่มจะมีเวลาลงเล่นมากขึ้น และก็ทำได้ดีมากขึ้น แกรี่เพตันเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดี ส่งไปจับผู้เล่นจี๊ดๆฝั่งตรงข้าม เขาทำหน้าที่นั้นได้ดีมากๆนะครับ แกรี่เพตันเนี่ยตั้งแต่เริ่มจับหลักได้นะ ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยเขาเล่นโอ้โห2เกมแรกไม่ได้เล่นเลยเกม 3 เล่นเยอะหน่อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเล่นประมาณ 4 นาที 8 นาที แต่ช่วงหลังนะครับตั้งแต่เกม 7 ขึ้นมานะครับเขาลงเล่นประมาณ 17 นาทีโดยเฉลี่ย แล้วก็มีผลงานอยู่ที่ 6 คะแนน 2.3 rebound เป็นผู้เล่นที่มีค่าบวกลบมาก 1 คนนะครับ เป็นตัวสำรองที่ลงมาช่วยเปลี่ยนเกมได้ 1 คนนะครับสำหรับเพตัน เรื่องต่อมาที่อยากให้จับตามองเนี่ยนั่นคือผู้เล่นที่เข้ามาใหม่เป็น shooter ชั้นดีนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าในตลาด free agent เนี่ยเราได้อีกี้อยู่แล้ว เราคุ้นชื่ออยู่แล้วได้อีกี้คนที่มากประสบการณ์กลับมาช่วยค้ำทีม แต่ว่า 2 คนที่คนไม่ค่อยสนใจเนี่ยนั่นคือเนมันยาเบียลิซ่ากับออตเตอร์พอตเตอร์จูเนียร์นะครับออตโต้พอตเตอร์จูเนียร์เนี่ยตอนนี้ยิง 3 คะแนนนะสูงถึง 48% นะครับแล้วก็ลงมาช่วยเกมรับได้ ตัวนี้น่าจับตามองมากๆ รวมถึงเนมันยาเบียลิซ่านะครับเซนเตอร์คนนี้เป็นเซนเตอร์ยุโรปที่มี sense บาสที่ดี จ่ายบอลได้ run เกมแบบ Golden State Warriors ได้ และมี 3 แต้มเป็นทีเด็ด เขาเป็นเซนเตอร์ที่ยิง 3 คะแนน field goal สูงถึง 52%ตอนนี้เจ้าตัวมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ประมาณ 7.4 แต้มต่อเกม 4.7 rebound เป็นหนึ่งในตัวสำรองที่เข้ามาและมีผลต่อเกมมากๆ เป็นคนที่ช่วยให้ Golden State Warriors มีขุมกำลังที่ดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับเอาละครับ นี่คือภาพรวมของ Golden State Warriors ถ้าเขายังรักษามาตรฐานการเล่นเกมรับเบอร์1ของลีกได้แบบนี้ เกมรุกเป็นเบอร์ 2 ของลีกได้แบบนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเคทอมสันกลับมาไวส์แมนกลับมา ปีนี้แอบหวังถึงชิง แอบหวังถึงแชมป์เลยก็ว่าได้ สุดท้ายนี้นะครับหนึ่งสิ่งที่ผมอยากชื่นชมนะ ผมขอชื่นชมสตีฟเคอร์ในการพัฒนาผู้เล่น เราจะเห็นได้ว่าผู้เล่น no name อย่างเพตันอย่างเงี้ยสตีฟเคอร์ก็รู้วิธีใช้งาน ทั้งที่ส่วนตัวเนี่ย คิดว่าเขาจะตัดทิ้งตั้งแต่แรกด้วยซ้ำแต่เลือกเก็บไว้และก็ใช้ได้ดีมากๆ รวมถึงผู้เล่นหลายๆ คนไม่ว่าจะเป็นพูเป็นลีเป็นเคเวอร์ลูนี่พวกนี้จะมีพัฒนาการตลอด ผมชอบ Golden State Warriors ในการปั้นผู้เล่นและให้ผู้เล่นเติบโตมาเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับ รอดูกันต่อไปว่าอนาคตของ Golden จะไปในทิศทางไหนนะครับ แต่ตอนนี้ยินดีกับแฟนสะพานทองมากๆ พวกคุณน่าจะดูบาสสนุกในรอบ 3 ปีนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ